พอได้เลยคนเดียว
พี่วินัยเป็นยังไงเนี่ย
อัน
คือเก่าบ่สบายมาบ่ได้
อ๋อบ่ได้มา
บ่ได้มา
ได้ไหมพี่มองเห็นไหมมองไม่
ตูนแล้วเนาะ
พี่โตนหยังบอกไปเจาะเลือดกับบ่ยอมไปจักเป็นหยังจักย้านอิหยังข้อยก็บ่เข้าใจนางนางกลัวอะไรก็ไม่รู้
เอ้า
เฟอร์เอ็ด
เที่ยวเป็นลูกนินกะ
กลัวเจอโรคหลายโรค
ว่าเจอหลายโรคเอาออแม่สกปรกเนี่ย
กลัวกลัวเจออะไร โอ้ยเจ้าใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเอาใส่ดองมานี่นะ
เอาไปใส่ขยะเอาใส่ขยะ
เอาใส่ขยะ
มามาให้หนู
เอาไว้ข้างเฮานี่
แม่
<laughs>
แม่ จ้าจ้า
มาเด้อจ้าของแม่ยายตั้งไปนั้นไว้
ทำไมเจ้าเอาใส่ทางคุณเด้อขยะ
เห็นพี่ไหมไหม
เห็นเอาหน้าไปเอง
มาหยับมาหยับมา
ยิ้มให้กล้องอันนี้กล้องธรรมดาถ้ากล้อง TikTok มันได้แค่หกสิบนาที
เหรอ
อืมมันได้น้อยอันนี้กล้องปก
กล้องหวะ
อืมกล้องโทรศัพท์ธรรมดาวิดีโอ
วิดีโอน่ะ
วิดีโอ
มันจะแกะกินได้ไหมเนี่ยกินเป็นไหมเนี่ย
กินตูนึงก็สิอิ่มบัด
พอแล้วคอเลสเตอรอลกินหลายแค่คอเลสเตอรอลมันสูง
นั่นแหละ
แต่อ้วน
จะอ้วน
เพิ่นว่าไปอันผาอันผาซ่อนแก้วน่ะไปกลับก็ได้
ขาซ่อนแก้ว
อืม
คนละหมองก็ผาแดง
แม่นคนละหม้อง
อีนั่นหักแต่ไปมา
อีแด
กันน้อย
มันเป็นกับไผ
เออ
หาสอนแก้วนะยาย
มึงล้างน้ำบ่
มันลงสตอรี่อยู่นี่เจ้าคือบ่เบิ่งในสตอรี่อะ
บ่เห็นนะ
ผู้ใดมาแกะกิ่งค่ะ
ฮะ
ใคร
จะมาตัดผม
น้ำจิ้มเจ้จืดโพดบ่วะจืดบ่
ก็ดีแหละ
บ่
เอ้าจิ้มได้ข้อยคือบ่ได้จิ้ม
โหนั่นนัวละเด้
กูสิเบิดละ
ปูมันนัวแล้ว
แมน
ปูมันนัวแล้วเจ้าบ่จิ้มเจ้าก็ย่านเผ็ดเจ้าก็ต้องจิ้ม
โอ้โห
เผ็ดอยู่เด้อล่ะ
จะได้แบบจะได้แบบนี้จากท่านเด้เอาหัวไปเก็ดคนพอดี
นึ่งแค่เจ็ดนาทีเองนะเนี่ยแป๊บเดียวเอง
ไปหาเลาะดิ
เหรอ
ไปหาเลาะได้ไหม
ไปหาเลาะ
นึ่งแค่เจ็ดนาทีเอง
ว่า
นั่งเก็ดคนได้สบายดีอยู่
น้ำเดือดแล้วตั้ง
ว่า
กุ้งสามนาที
อืม
นึ่งนานไม่ได้เนื้อมันหดหมด
อืมดีแล้วให้คนชำนาญไปทำถ้าเราถ้าเราไม่ไปทำเองเราทำไม่เป็น
บ่ได้วะ
อืมบ่แล้วดอกปานนี้
กินตลอดไอ้
มาแล้วแล้ว
ลูกลูกซ้ายหา
ตื่นขึ้นมาพี่ไม่ถามพี่นิดไปไหน
ว่าเป็นรักนี่จากข่อยละ
แสดงว่าพากันมาเศร้ากันมาน่ะ
แมนซื้อแตงโมมาเนี่ย
มื้อนี้ว่างทุกอย่าง
อันเด็ก ขยะข้างเพิ่นบ่ถิ่มถิ่มมาพี่เด็ก
บ่อนี่ถุงน้อยถุงเบียร์ เอา
เขาจะรู้ว่าเขากินหลายเนี่ยเขาต้องไปทิ้งไว้ข้างหน้าคนอื่น
นี่นี่เด็ดตรงนี้ เด็ดตรงไหน
อืม กุ้งหวานเนาะ
กุ้งมาแซ่บ
หวานนี่ว่าจะไปซื้ออีกอยู่เนี่ย
กุ้งมาแซ่บแต่พี่นิด
สองร้อยอัน สี่สิบเก้าบาท
เขาไป
เนื้อแน่นนี่เนาะ
เขาไปซื้อมันลวกกินอีกมั้ง
อ่า
ซื้อกุ้งเลย
ขี่รถลวกแป๊บหนึ่ง
ตกลงทุนไปลวกเลย
ซื้อร้อยห้าสิบนึกว่าได้หลายตัวได้คนละแปดตัว
ร้อยห้าสิบซื้อให้น้องน้ำสบาย
เออคอยซื้อไปคอย
เอาข่อยออกซอยร้อยหนึ่ง
เออไป
เอาไป
อืมมา
จะไปเด้อขอบ่ไปเด้อ
เออเดี๋ยวคนจะไปไหมอีกก็ได้บ่เป็นหยัง
โอ้ยกินก่อนแล้วค่อยไป
กินแล้วก่อนแล้วค่อยไป คอยซื้อคอยแบ่งไว้หลานแปดตัวประมาณนี่แปดตัวกันยังไง
เจ้าก็ซื้อมา
โอ้ยซื้อละเนาะซื้อให้หลานกิน
โลนึงจะจักตัว
กูจะน้ำแมงว่ะ นกกูซื้อร้อยห้าสิบ
เนาะ
กูได้สิบหกตัวกันยังวะ
อืม วันนี้สิหลายเติบอยู่เด้อ
กุ้งลายกุ้งลาย
ตกตัวละเก้าบาท
เออตกตัวละเก้าบาท ลวกแป๊บเดียว น้ำมันเดือดแล้ว น้องอ่อยมันนอนอยู่ในห้องแอร์เลยบ่ห้องมัน เอาไปลวกมันกินเฮาก่อน
จังไดเขาควรจะได้กินได้เขาก็ไม่เคยแกะกินปูจักเทื่อ
นี่ไง
มาเก่ง
ดูดได้ ข้างออก นี่เห็นไหมเห็นไหม
เออมาแกะเอา
เห็นไหม
พอแล้ว
นี่เห็นไหม
โอ้สมพอคอยเฮ็ดข้าวผัดปูพอแล้วพอแล้ว
นี่เห็นไหม อย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็งัดออกทีละน้อย
ตอนเฮาก็เฮ็ดข้าวผัดปูเนาะ
งัดด้านข้างทีละน้อย
ข้าวผัดปูเป็นกระแสบนะ
เนี่ยมันก็เป็นร้อนไผ่ร้อนมันอยู่ๆบ่ยาก
โอ้ไปกินกระแซ่บ
โอ้ย
จิ้มกันว่าแล้วนะ
อืม
ถ้าจะให้พี่